สวัสดีค่ะ วันนี้น้องเต้งนะคะ ก็จะมาเล่าถึงโรค Entropion หรือโรคหนังตาหย่อน ซึ่งจะพบมากในแมวพันธุ์เมนคูนนะคะ ก็ตอนแรกเนี่ยพาน้องถุงเพชรเนี่ยไปรักษาอยู่นะคะ กว่า สอง อาทิตย์เลย ก็ไม่หายสักทีก็เลยต้องพามาหาแพทย์เฉพาะทางที่โรงพยาบาลทองหล่อนะคะ
โอ้โอ้ไม่กินเลย
คุณหมอบอกกับเต้ว่าโรค Entropion นะคะ พบมากในแมวพันธุ์เมนคูนค่ะ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่เลี้ยงแมวพันธุ์เดียวกับเต้เนี่ย ก็ไม่ต้องตกใจใดๆนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยแค่เอ่อในช่วงแรกเนี่ยเราอาจจะต้องดูอาการน้องไปก่อนนะคะ และถ้าเกิดว่าน้องเป็นหนักจริงๆเนี่ยก็ต้องทำศัลยกรรมตกแต่งนะคะ แค่นั้นเองเท่านั้นก็จะหายเป็นปกตินะคะ แล้วก็แมวพันธุ์เนื่องจากว่าแมวพันธุ์นี้มีเบ้าตาที่ลึกอะค่ะ ก็เลยเป็นธรรมดาที่เออหนังตาข้างด้านล่างเนี่ยจะม้วนเข้าไปข้างในทายายังไงก็ไม่หายนะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง ก็เพิ่งรู้ในวันนี้เองเนี่ยแหละค่ะ
ไม่เกี่ยวอะค่ะ
สำหรับค่าใช้จ่ายนะคะ ก็เรียกว่าหนักเอาการอยู่เหมือนกันนะคะ ก็ตกข้างนึงประมาณ เก้าพัน บาทอะค่ะ
สายยาวๆอย่างเงี้ย
ก็ถ้าเกิดเป็นทั้งสองข้างเนี่ย อย่างน้องถุงเพชรเนี่ยอาจจะต้องผ่าตัดทั้งสองข้างก็ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท นี่เต้ก็เลยต้องรีบหาเงินนะคะ มารักษาน้องแน่นอนเลยนะคะ ยังไงก็ขอบคุณหมอทุกคนมากที่ช่วยดูแลน้องๆค่ะ ขอบคุณค่ะ